หมอเบนซ์คะ มีคน inbox ถามเข้ามาค่ะ กินยาปลูกผมอันตรายไหมคะ
ยาปลูกผม ยาปลูกผมก็มีสองชนิด ไม่แน่ใจว่าเขากินตัวไหนนะคะ ก็ยาปลูกผมตัวแรกก็คือชื่อ finasteride อีกตัวหนึ่งก็ชื่อ minoxidil finasteride เนี่ยผลข้างเคียงที่อาจจะเจอได้ในหลายๆหลายๆคนก็คือเรื่องของความต้องการทางเพศลดลง หรือการความแข็งตัวของตรงนั้นของผู้ชายลดลง ก็ร้อยคนก็เจอสักสองคนก็คือ สองเปอร์เซ็นต์ ถามว่าอันตรายไหมจริงๆก็ไม่ได้อันตราย แต่ว่าคนคนนั้นอาจจะกินไม่ได้ เพราะว่ามันจะมีปัญหาเรื่องของความสัมพันธ์ ก็ปกติแล้วก็จะลองให้คนไข้กินไปสักสองอาทิตย์ ถ้าเกิดว่าสองอาทิตย์ไม่มีปัญหาก็น่าจะทานได้ แต่ถ้าเกิดกินแล้วมีปัญหา ก็ส่วนใหญ่จะให้หยุดค่ะ เพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องของความสัมพันธ์ของคนในครอบครัว อีกตัวหนึ่ง minoxidil minoxidil ก็อดีตชาติเคยเป็นยาลดความดันมาก่อน แล้วก็เรามาลองใช้แล้วเราเห็นว่ามันทำให้ผมหนาขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เราเลยมา adapt ใช้กับเรื่องของ การใช้ปลูกผม ทีนี้ minoxidil เนี่ยอันตรายก็ ปกติโดสมันไม่เท่ากับโดสที่รักษาความดันนะคะ แต่ว่า มาใช้ในในยาปลูกผมก็ต้องระวัง หนึ่ง ต้องไม่มีตาบวม ไม่มีปวดหัว ไม่มีใจสั่น ความดันเป็นปกติ เท่านี้ก็น่าจะไม่มีปัญหาและสำหรับ minoxidil แต่ว่า minoxidil จะมีผลข้างเคียงที่ถ้าเกิดว่ากินแล้ว work ก็จะมีปัญหาเรื่องของอ่าจะทำให้เส้นไม่ใช่แค่เส้นผมที่หนาขึ้น ก็อาจจะทั้งตัวที่มีเส้นขนก็คือเช่นคิ้ว ขนตา หนวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยาวขึ้น เพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ได้เรียกว่าเป็นผลข้างเคียงที่อันตราย แต่มันเป็นผลข้างเคียงถ้าเกิดว่า work กับผม มันก็ work กับส่วนอื่นๆด้วย คือทำให้เหมือนกับพูดง่ายๆ คือมีขนขึ้นตามตัวที่หนาขึ้น แต่ถ้าคนคนนั้นไม่ได้มีขน ไม่ได้เป็นสายขน ตำแหน่งที่ไม่มีขนก็จะไม่ได้อยากหนาขึ้น เพราะฉะนั้นก็สรุปแล้ว finasteride ดูว่ามีเรื่องของความต้องการทางเพศลดลงไหม minoxidil ก็คือดูดูเรื่องของความดันนะคะ แล้วก็ไม่มีตาบวมปวดหัวใจสั่นก็น่าจะหมด ก็น่าจะไม่มีอันตรายอะไรค่ะ
Let me if you want tonight, tonight. Let me if you want tonight.